สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ผมฮัน Channel ครับ วันนี้นะครับมีนักแข่งมาเล่นกับผมเว้ย เออ เนี่ยดูชื่อในเกมเขาดิเขาอยู่ rank Con นะตอนเนี้ย แต่เขาไม่ยอมบอกว่าเขาเนี่ยเป็นนักแข่งจากทีมเลยนะ ซึ่งเขาบอกผมว่าเป็นความลับ เออ เดี๋ยวมาดูฝีมือเขานะว่าจะโหดระดับไหนนะ ตอนนี้เขาอยู่ rank Con นะ ตอนนี้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูฝีมือเขาว่าเก่งแค่ไหนนะ นักแข่งคนเนี้ยผมบอกเลยว่าเออเขาเซียนเออโร่นะ ตัวละครเออโร่เนี่ยก็คือแบบ เออเขาชำนาญมากๆนะ ตอนนี้ผมกดแล้วนะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
มาตอนนี้ผมได้ป่านะ นักแข่งได้สายนักแข่งได้เลนไหนวะ อ๋อ นักแข่งได้ off เดี๋ยวพี่ป่าให้ เออ เดี๋ยวตานี้ที่ผมจะแบน ผมเล่นคิงเนี่ยเนี่ย บ่อยสุดบ่อยที่สุดละเท่าที่ผมลงแรงมานะ ดูดูอัตราเฉลี่ยผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เห็นปะ เฮ้ยเขาเล่นเออโร่อ่ะ เห็นปะเห็นปะผมบอกแล้วว่าเขาเนี่ยเซียนเออโร่เออ อ่ะโอ้ยดูทีมผมโอ้โห โลโคตรสวยอะแต่ละคนเตะอันดับหมดเลย เออ ว้าวโคตรสวยนี่เป็นภาพครั้งแรกนะครับ ที่ผมลงแรงมาทั้งชีวิตแล้วก็เจอแบบนี้ ว้าว ดูทีมมานะ โอ้โห ดูทีมผมนี่ เออ ผมมาแรงสูงที่สุดในทีมนะ ดูด้วย ดูด้วย อย่างที่บอกไปนะ ผมอยู่กอเลี้ยงหนึ่งหมื่นดาวอ่ะเออ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มา เกมเริ่มแล้ว โอ้โห ทีมผมติดอันดับหมดเลยอ่ะ
ศัตรูไปด้วยกัน
พระเจ้า เอ้ยเขาเนี่ยเขาเห็นไหมเขาเขามีน้ำใจเขายังไม่ช่วยผมฟาร์มมาเห็นไหมท่านผู้ชม เออ นักแข่งเขาเล่นฉลาดนะผมบอกก่อน จริง เห็นไหมเขามาช่วยผมฟาร์มเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห ค่อยๆฟาร์มไปนะ จริงๆอะผมเอาของแต่ผมเวลหนึ่งอะแต่ผมไม่เอาเฉยๆหรอก จริงๆ เออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมฟาร์มหมดป่านี่ก็ผมผมเวลสุดแล้ว อ่าเขาบอกแล้วดูนักแข่งดูดูดูนักแข่งดูจังหวะนี้เป็นไง ดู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  นี่สับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหโอ้โหโคตรโหดเป็นไงผมบอกแล้วนี่ดูตามตามตาม โอ้โห ยังต้องยอมอ่ะ โอ้โหกดจัดเลยกดฉี่จัดเลยอ่ะ
ถอย
เห็นไหมนักแข่งคนนี้ตึงแต่แต่เขาบอกผมว่าห้ามบอกใครนะว่าเขามาจากทีมไหนอ่ะเดี๋ยวความลับมันแตกเออ เขาบอกผมอย่างเงี้ย
skill สองพร้อมแล้ว
เอาดิเพื่อนเอามาล่ะเข้ามาล่ะ
โจมตีระวังพุ่มไม้ด้วยอารมณ์
เข้ามาล่ะ เอามาล่ะเพื่อนเอามาล่ะจังหวะนี้ครับบุ้มตุ้ม โอ้ยกด skill สองก่อน เพื่อเอามังกรข้างบนดีกว่าเพราะว่าเอาคิซี่เอาไหมล่ะคิซี่ เออ เอาดิเอาดิโอ้โหได้ first blood จังหวะนี้ สวยครับเพื่อนเอามังกรมาล่ะ เอามังกรมังกรมังกร
เอาไปซ่อน
เอาผมมาแล้วเพื่อน จังหวะนี้เข้าเรียบร้อยครับเป็นไงล่ะมันเป็นไงล่ะเอาดิเอาดิอารัมอารัมมาตายอารัมมาตายโอ้โหเอ้ย
skill ultimate พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเอาปะล่ะเพื่อนเข้าปะล่ะเพื่อนจะเข้าเปล่า เอาดิเพื่อนเข้าไหมล่ะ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  เอาโอ้โหเอาดิเพื่อนเอามันให้ได้นะ โอ้โหเอ้ยแต่มันต้องขึ้นไปช่วยแล้วมั้งผมว่าผมว่าเขาเก่งเขาน่าจะดูเขาน่าจะดูเขาน่าจะดูแลตัวเองได้นะ
ถูกโจม
พูดติดอ่างพูดติดอ่าง ผมไม่ชอบเลยเวลาที่ผมพูดติดอ่างเนี่ย เฮ้ยเอามันจะขึ้นมาว่ะเพื่อนเอามังกรหน่อยเร็ว
รวมตัว
สวยครับ โอ้โหเอ้ย
ของเรา
โอ้โห
โจมตี
เอาดิเอาดิเอาโลเอาดิเอาดิเอาดินักแข่งนักแข่งเป็นไงล่ะเจ๊เป็นไงเป็นไงเอาดิโอ้โห เอาหลังก่อนทีซี่ก็จะตายนะเดี๋ยวผมอ้อมอ้อมอ้อมหลังไปดีกว่า เอาดิเพื่อนเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาดิเอาดิเอาดิเออเออ ทีซี่ตายผมนะ รอรอจังหวะก่อนดิหนูยัง ยังไม่ถึงเวลาสนุกพี่ยังไม่ได้ของเลย เดี๋ยวรอผมได้ของก่อน
ถอย
ผมต้องแยกดันกับเพื่อนนะเพราะว่า ผมต้องเก็บตังค์ไปเรื่อยๆอ่ะ ต้องเคลียร์คลิปไปก่อนนะ
เป็ดพร้อมแล้ว
เอ้ยเอาป้อมได้ป่าวะ เอ้ยเอาป้อมได้ผมได้ป้อมผมได้ป้อมผมได้ป้อม
Dominating. Enemy double kill. An ally has been defeated.
หนีแล้วผมหนีแล้วผมหนีผมหนีจังหวะนี้ผมหนีโอ้โห
Enemy bloodbath.
เฮ้ยทีมตายหมดเลยอะอะไรวะ โอ้เอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ทำอะไรเนี่ย
Destroyed.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวรอทีมเกิดแล้วผมจะไม่เข้าไปบวก
Your tower has been destroyed.
一四零，数零人。
เอาดิ
Shut down.
อย่าหาวอย่าหาวอย่าหาว บอกเลยอย่าหาวไม่งั้นนี่พลาดผมนิดเดียวนี่ตายอ่ะ บอกเลย เออ เพื่อนช่วยด้วย
ถอย
เอาไปละเพื่อนเอาฉี่มาละเอาดิมาแล้วเพื่อนกลัวอะไรอ่ะเข้าดิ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 เอาดิเอาดิ เอาดิผมไม่ตายด้วยทั้งหมดเนี่ย เอาดิผมได้สองตัว บอกแล้วอย่ามาเหิมเกริมกับพี่อย่าให้ผมเอาจริง ผมไม่เอาจริงเท่านั้นแหละ ถ้าผมแสดงท่าแท้ออกมา แพ้ทุกราย เอาไหมล่ะเพื่อน
ศัตรูเรียก Dark Slayer
เฮ้ยเออ เอาดิจะตายเรียบร้อยฮะ ไอ้น้องอย่ามาเล่นกับพี่ เออ
Your team has destroyed a tower.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเนี่ยตายไปดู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  ดูผมท่านผู้ชมดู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 เป็นไงล่ะโอ้โห
Dominating.
ตายฮะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ตายเป็นไงล่ะกลับบ้านก่อน โอ้โห ผมมันแม่งได้เลยมังกรหลายตัวแล้วทีมผมยังไม่ได้มังกรสักตัวหนึ่ง
ถอย
โดนล้วงโดนล้วงโดนล้วง
skill item cooldown อยู่
เดี๋ยวผมต้องไปดักว่ะต้องต้องหาดักต้องหาดักต้องหาดัก ถอยก่อนถอยก่อนไปซีเลนก่อน
ถอยกำลังไป
เฮ้ยเพื่อนผม
เคลียร์เลนก่อน
เพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดน ถอยก่อนนะเพื่อน
ถอย
An enemy
ใจเย็นเข้าอ่ะเฮ้ยเพื่อนเข้าจังหวะนี้
An ally has been defeated.
เออ ได้เหรอไม่ได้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 
What's that on your nose? Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated. Ultimate.
เป็นไงล่ะโอ้โห เออขาป้อม
Legendary.
ขาป้อมอะครับน้องๆไม่อยากจะคุยอะ
Your team has
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวตาย เดี๋ยวรอดูนะที่ผมจะทับคิกซี่นะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
รวมตัว
เฮ้ยพวกมันขึ้นบนว่า
ถอย ถอย
เดี๋ยวเราดัก เดี๋ยวเราดังนี้แหละเดี๋ยวเราดังนี้แหละ
รวมตัว ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หรือเปล่า
รวมตัว ระวังด้วย
เอาดิเอาดิจะไปไหนล่ะจ้าน้องสาว เอามาล่ะเพื่อน แม่งเลยมั้งแค้นผมไม่สนใจอะตอนเนี้ย ผมบอกเลยผมแค้นสุดๆโหยังกากอยู่เลยอะเพื่อน เฮ้ยเราเราไม่เข้ามาเราไม่เข้าเราไม่เข้าถอยถอยถอยเราไม่เข้าเราไม่เข้า เข้าเหรอ บุ้มเออโหผมโดนล็อกโอ้
Shut down. Double kill. Your team has destroyed a tower.
โดนมาว่ะต้องกลับบ้านก่อนนะไม่ไหวอ่ะ เอาดิผมไปเลยเพื่อนผมเข้าหลังนะ
แล้ว
เอาไหมล่ะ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  ให้ผมมายื้อผมบอกแล้ว
ถอย ป้อมในของเราถูกโจมตี ถอย
ผมไม่ได้กินผมหรอกสัญชาตญาณการเป็นนักแข่งผมกลับมาแล้วผมบอกเลย โอ้โหตายผมตายอีกจังหวะเนี้ยไม่ตายผมมีก่อเกิด มีก่อเกิดจังหวะนี้ผมไม่ตายออกเคียวก่อนออกเคียวก่อน เคียวอยู่ไหนวะ
Your tower has been destroyed.
วุ้ม
Super creep จะถูกปล่อยไปยังเลน
เฮ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อะไรวะ โอ้ผมฆ่าไปทั้งสิบตัว ไม่แพ้ได้ไงวะ
Enemy onslaught. An enemy has been defeated. Defeat.
เฮ้ย แพ้ได้ไงวะ นี่มันนักแข่งตัวปลอมนี่หว่า โหเล่นกากมากเลยนะเนี่ยสู้ผมยังไม่ได้เลยใช่ไหมท่านผู้ชม สู้ผมยังไม่ได้สักนิดเลยเอาจริงอะ ไอ้กอเลี้ยผมล้นเลย โห ดูดิผมผมได้พอๆกับไอเนี่ย เจ็ดจุดเก้าอ่ะ โอ้โห เท่ากับผมได้ เอ็ม วี พี เลยนะเนี่ย นักแข่งคนนี้ไม่ไหวไม่ไหว